การเถียงหรือการโต้แย้งมักจะเกิดขึ้นจากหลายปัจจัย ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับอารมณ์และความเชื่อมั่นในความคิดเห็นของตนเอง หรือความต้องการที่จะให้ผู้อื่นเข้าใจในมุมมองของเรา การเถียงไม่ใช่สิ่งที่ผิดเสมอไป แต่บางครั้งอาจทำให้เกิดความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น หากไม่ควบคุมอารมณ์และคำพูดให้ดีพอ สาเหตุที่ทำให้เกิดการเถียง 1. ความแตกต่างในความคิดเห็นและค่านิยม เมื่อมีความเชื่อหรือความคิดเห็นที่แตกต่างกัน อาจทำให้เกิดการเถียง เพราะต้องการแสดงมุมมองของตัวเอง 2. ความต้องการที่จะได้รับการยอมรับ บางคนเถียงเพราะอยากให้ผู้อื่นยอมรับในสิ่งที่ตนเองคิดหรือเชื่อ ถือเป็นการแสดงตัวตนและแสดงออกถึงความคิดเห็นของตนเอง 3. อารมณ์ที่ไม่สมดุล เมื่ออยู่ในสภาวะความเครียด หงุดหงิด หรือรู้สึกอึดอัดง่ายขึ้น อาจทำให้เราตอบโต้ผู้อื่นอย่างรวดเร็ว และเกิดการเถียงขึ้นได้ 4. ความรู้สึกว่าต้องปกป้องตัวเอง หากรู้สึกว่าถูกวิจารณ์หรือถูกตัดสิน บางครั้งการเถียงเป็นการปกป้องตนเอง ไม่ให้ถูกมองในแง่ลบ ความคุ้นเคยในการโต้แย้ง บางครั้งเราโตขึ้นมากับสภาพแวดล้อมที่มีการโต้แย้งบ่อยๆ หรือเคยชินกับการแสดงออกที่มีการเถียงเพื่อแสดงความคิดเห็น วิธีแก้ไขการเถียงที่ไม่จำเป็น 1. หยุดพักและควบคุมอารมณ์ เมื่อรู้สึกว่าเริ่มจะเถียง ลองหยุดสักครู่และหายใจลึกๆ เพื่อควบคุมอารมณ์ ช่วยให้มีเวลาคิดและไม่พูดอะไรที่ทำให้สถานการณ์แย่ลง 2. ฟังผู้อื่นอย่างตั้งใจ พยายามฟังอีกฝ่ายด้วยความตั้งใจจริงๆ ว่าเขามีมุมมองอย่างไร การฟังอย่างเข้าใจจะช่วยลดความต้องการที่จะโต้แย้งกลับ และยังทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกได้รับการยอมรับและเคารพ 3. ถามคำถามแทนการเถียง หากมีความคิดเห็นที่แตกต่าง ลองถามคำถามเพื่อเข้าใจเหตุผลของอีกฝ่าย เช่น ทำไมคุณถึงคิดแบบนั้น การถามคำถามจะช่วยให้บทสนทนามีความสงบมากขึ้น และเปิดโอกาสในการเข้าใจกันมากขึ้น 4. การเลือกแสดงออกที่นุ่มนวล แทนที่จะใช้คำพูดที่ท้าทายหรือเสียงที่ดุดัน ลองพูดอย่างนุ่มนวลและสุภาพ พยายามสื่อสารด้วยคำพูดที่เป็นกลางและไม่ใช้อารมณ์ 5. ลดความยึดมั่นในความคิดของตนเอง พยายามเปิดใจรับฟังความคิดใหม่ๆ โดยไม่ต้องยึดติดกับความคิดเห็นของตนเองมากเกินไป การลดทิฐิและเปิดใจกว้าง จะช่วยลดความต้องการที่จะเถียงกลับ 6. เลือกการเถียงที่สร้างสรรค์ หากจำเป็นต้องแสดงความคิดเห็นต่างๆ ควรทำด้วยวิธีที่สร้างสรรค์ ไม่ก้าวร้าว ใช้เหตุผลและความเข้าใจแทนการใช้อารมณ์ 7. ฝึกการสื่อสารเชิงบวก การสื่อสารที่ดีจะเน้นความเข้าใจและการหาข้อตกลงร่วมกัน การสื่อสารแบบนี้ช่วยลดการเถียงที่ไม่จำเป็นและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การแก้ไขการเถียงที่ไม่จำเป็นไม่ได้หมายถึงการไม่แสดงความคิดเห็น แต่เป็นการพัฒนาทักษะการสื่อสารให้สามารถพูดคุยอย่างสร้างสรรค์และรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น